กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็ จะพาทุกคนไปเล่นห้อง Expert นะ ผมก็ขอฝากทุกท่านกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเคครับ เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ กระสุนห้านะวันนี้
ไว้เจอกัน
กระสุนห้า เอ้ย เอารัวๆไปดิ โอ้โห มาเอเลี่ยนมาตัวแรก ตัวใหญ่ตัวแรกครับ มา ว่าไง เออ ยิงหมาก็ได้ เฮ้ยหมาก็แตกดีอยู่ เออ แตกมาดิ เอเลี่ยนนะแตกมาดิ โอ้โห นานเกิน นานเกินกว่าจะแตก มา มาฮะ มาฮะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวนั้นแหละ น้องไข่ ไข่เอเลี่ยนเหรอ เออ มาครับ โบะเข้าให้ โบะเข้าให้ โอ้โห อาวุธชีวภาพเรียบร้อย แต่เข้ามา หมาต่อแล้วหมาเอเลี่ยนวะเนี่ย เออ ไข่แตกอีกแล้ว ไข่แตกอีกแล้ว มาฮะ เออ เออ เอาวะ เอาวะ เอามาอีกฟองแล้ว อ้าว เรียบร้อย โอ้โห สามฟองครับ สามฟองรวดครับ โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ฮะ มาอีกตัว ยิงตัวใหญ่บ้างดีกว่ามั้ง ผู้กวาดล้างเนี่ย ผู้กวาดล้าง โห แม่งไม่มีตัวแตกให้เลยอะ ยังไง ยังไงฮะ ยังไงฮะ จะแตกไหมเนี่ย โอ้โห ไม่แตกสักตัวเลยปะเนี่ย เกิน หนาเกิน หนาเกิน ยังไง เออ ยิงเก็บ พวกนี้ก่อนก็ได้ หมาเม้อเนี่ย เดี๋ยวต่อทุน ยังไม่แตกเลยนะ ตัวใหญ่ ผู้กวาดล้างไม่แตกให้เลยนะ ยิงไข่เอเลี่ยนบ้างดีกว่ามั้ง เออ นั่นแหละ มา ได้ไข่มาอยู่ พอต่อลมหายใจได้หน่อยนึง <laughs> เออ ต่อลมหายใจไป เออ สวยงามฮะ ไปต่อครับ เออ ยิงตัวเล็กๆไปก็ได้ หมาเมอ เออ รัวๆไปดิ เออ ไม่ง้อตัวใหญ่ก็ได้ครับ ไม่ง้อตัวใหญ่ก็ได้ครับ ไม่ง้อก็ได้ฮะ โอ้โห เอาเรื่อง โอ้โห พาเลทมา พาเลทมาว่ะพาเลทมาว่ะ เอาไงพอดีกว่ามั้งวันนี้ ยิงตัวใหญ่ก็ไม่แตกนะ ได้ทุนคืนมาแล้วด้วยก็ พอดีกว่าเนาะ โอเคครับงั้น วันนี้ผมก็ต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ